วันคุณพ่อได้หลายปันไดบาทนี่
เป็นตาไน
เป็นตานาย
เป็นตาไนหลาย
คุณพ่อประหลัดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาทั้งล่างทั้งบน
แม่นหมดไว้ในกระเป๋านั่น
เอาดอกไม้เจ้าเอาคอยเอาไม้หยังดอกไม้
ขับรถจังไหนเมื่อขับรถอะจึกอะจึกแท้
เออเป็นจังซี่ล่ะ
เอาคนเสียเสียนเนาะ
เสียเซน
เลขเขาทั้งล่างทั้งบนไปกินดองอยู่ประเทศลาวพุ่นบ่บ่ฮู้จักฮอดมือเลขออก
บุ้ย คือไปกินไก่สะดองนะ
ไปพ่อหมู่กำนันเตอร์พี่บุญบุญผ้ากำนันอยู่บ้านเนาะนั่นของโอ้ยเพิ่นหนีเมียอยู่บ้านเมียเพิ่นว่าซั่นทั้งสุมเสานะบัวพุ่น
ครับ ครับ
เออเติมน้ำมันคน
อันว่าจังไดงวดที่แล้วเจ็ดหนึ่งสี่บ่ได้ที่ท่านว่าซั่นเอางวดนี้ไปตัวใดว่าซั่น
อืม
สองเจ็ดเก้าว่าซั่น กับเก้าหนึ่งล่างว่าซั่น ไม่อยู่งานดองคนมาขายเลขพอดีเขาเจ้าสุมซื้อกัน
เฮ้ย ครับ
เออ
เขาเจ้าก็สิถือตัว
โอ้ย
ผมก็มานี่บ่พ่อ
แกกะข้าอยู่หั่นล่ะ
เอาพ่ออาจารย์เอสเพิ่นเนี่ย
เราลงเฮียนแม่เล็ก
เพิ่นอยากได้รถเออเอาอันขั้นห่างๆนี่ถ้าเกินวันหน้าจังเอาไฟแดงมาซั่นดอก
ถวายให้
อืม
เพิ่นถวายให้เลยพาเพิ่นไปเอา
เจ้
ครับ
ที่ที่พ่อยับยับมาทั้งที่พ่อ
พ่อบัดมารถคันของกูปอมเพิ่นได้มาน้ำเพิ่น้
โอ เพิ่นอยู่บ้านใดล่ะพ่อ
อืม
อันไปเอารถนี่
ครับเจ้าของรถคันนี้
บ้านนี้หยังเหรอฮะ
บ้านหยังอาจารย์ตรงเอส
เฮ้ยอาจารย์
บ่รู้จักฮอดชื่อเพิ่นบัดนี้
พ่อก็ลืม มันเป็นญาติอันไอ้ไอ้เล็กนี่นะ
อืม
อัน รถยาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ใส่เพิ่นเลยว่าอยากให้พระ
อืม
น้องว่าน้องไผ่ว่าซั่น
มาอันไปบิณฑบาตบินหยัง
โอ้ครับ
พ่อไปบอกยุคคนนั้น เล่าวอยู่ประเทศลาวตัวใดก่อน
ก็บอกตัวนี้ <laughs> บอกเอ้อาจารย์ตรงไงเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็บอกเก้านั่นก็สองเจ็ดเก้า
อืม
โอ้บอกแต่เพิ่นติ
บอกแต่เพิ่นเจ้าของมันเสียเสียนมันนี่
<laughs>
คุณพ่อบ่ได้บอกคุณพ่อ
อัน
ได้อยู่อาจารย์เนี้ยเพิ่นจะให้อยู่อาจารย์ตรงเพิ่นจะให้อยู่จักสามสี่แสนนี่ละ
เออ
อ๋อ
อันแม่เพิ่นอยู่สกลนี่เพิ่นถือหกล้าน
ครับ
แม่อาจารย์ตรง
ครับ
บู
อยู่สหรัฐอเมริกาอเมริกาจะถือหลายปานใดก็บ่ทันรู้
ครับ
ถือหลายอยู่
ถ้าเงินมันสิไหลเข้ามาอยู่ว่าท่านมันยัน
โอ้สาธุสาธุ
ครับ
สิมีหม่องจอดรถไว้เตรียมไป
เอาพ่อเตรียมการแล้ว
นี่ บ่เอิดมองจอ
ปีนี้สิมีบุญเดือนที่อยู่วัดคนแห่เด้อบัดนี้
โอ
บ่
้
อาจจะเอา ลำไยบ่มาเล่นอยู่นี่ตึงตึงอยู่นี่
โอ้ยลำไย
โอ
ครับ
แต่ว่า
้ยผู้ใดเป็นเจ้าภาพ
เอามันสิมีละแหม
เอฟ ซีบ่
เอฟ ซี ก็เป็นมีส่วนร่วมเหมือนกัน เอฟ ซี ก็ถืออยู่เนาะ
ค่ะ
เอาพ่อพ่อบ่ที่หมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยบ่มีบ่ครับ
ฮะ
แต่ก่อนนี่
แต่ก่อนบุญพระเวทบ่มี
บ่บ่มีบ่ครับ
บ่มีบ่มี
โอ้ครับ
อืม
เอาบุญบุญกฐินมันยังมีแล้วดิล่ะ
เออ
ก็มาทอดวัดบุญแห่แหละ
ครับ
ครับ
เอาไว้อีหยังขนาดหยังมาเล่น มาลำซิ่ง บัดนี้ ยันตรงแล้วว่าเราอยากได้ซ่องบัดนี้ เราสิส่งผ้าป่า มีหน้านี่เห็นมีหน้า
อื
ครับ
ม
หรือที่เราสิจัดเสร็จปีใหม่ประมาณนี้
บ่เพิ่นสิใช้ปี
ค่ะ
ครับ
ใหม่นี้สิพิมพ์ทอง
ที่ได้ไปประชุมทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกรรมการในบ้านอยู่เพราะว่าเราต้องเอาวัดศรีสมพรได้เป็นที่ตั้ง
เต็มเต็ม
ครับ
ยังเต็มเต็ม
แล้วก็มาหมายเหตุว่าวัดกุดแห่สินะ
บ่เป็นหยังดอกปูเล่า
อืม
ปูเล่าก็บ่ได้ให้เลขเนาะ
มื้อเช้านี่ก็อาหารสิงโตดิ
แสดง ว่า
น้ำกันอยู่นี่ทั้งว่าไปเอารถ
เออ
เลยบ่ได้สารนอนเขาสวยบ่นี่
แสดงว่า ประเทศลาวรวยทั้งประเทศ
เมื่ออย่าง
เก้าหนึ่งกับ
ตะโกนตานั่นละไปแต่งงานผู้เฒ่าที่บ่แม่นผู้หนุ่มนี่
เก้าเจ็ด โอ
เจ้าบ่าวอายุเจ็ดสิบปีรุ่นพ่อเลย
้ ครับผู้สาวได้บ่เนี่ยเจ้าสาวได้
ผู้สาวนี่ก็สิหกสิบกว่าแต่งงานผู้เฒ่าไปบางนึงนั่น
โอ้ ครับ
ใส่ละเจ้าบ่าวท่าน นี่แหล้วพ่อนี่แหละผู้นี่เจ้าบ่าวท่านห้วยมาเจ้าบ่าวยังคือเฒ่าแต่ว่าท่าน เกิดปีใดเก้าหาท่านว้ามันปีเดียวกันตัวมันจังใดจังมาเอาเมียย่ามเฒ่าคักแท้ว่าท่านดอก
เอาบ่ได้บอกเลขตัวนี้ อ่า
โอ้ยแตะกี้บ่ท่านรวยดีๆนี่รวยเลยอยากได้เมียว่าท่าน
โอ้
โอ้ยบ่รวยก็สิบ่เอาบ่เมียว่าท่านน่ะ
เอา คือคือคักคือเคลื่อนแต่บาดนี่
เริ่มคึกคัก
เฮ้อ
เอาแฟนคลับกำลังตามมาจะไปเห็นหยังล่างล้อรถซั่นบ่
ผู้คนหลั่งไหลเด้อพี่น้องบ้านนี่
ร่างล่อแล้วเนาะ
มาอีกแล้ว
มาเบิงเอามาเบิงเอาพี่น้องบ้านนี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เป็นเส้นเป็นสายมาแล้วบาด
แห่งคึกแห่งคักบ้านนี่
โทษปัดโทษ
พ่อเตรียมมองจอดรถไว้นะครับ
โอ้
บ่อืดมองจอด
คือคือคักคือเกินหวัดดีค่ะคุณแม่จ๋าหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้านี่แม่หมานปานไหน
ไม่มาเลย
นั่น
ไม่อยากพูด
เนื้อ
ยิงเล็กก็ขนาดซื้อเลขว่าจนที่เท่า
ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว
เอาแต่ล่างว่าว่าขึ้นบนมันโอ้ย
เอา
เอามันก็ล่างนี่ล่ะเก้าหนึ่งน่ะ
บ่ได้กลับนี่
ไว้เพิ่นบ่เอาเก้าหนึ่งเพิ่นเอาเก้าเวียนหกประตู
บ่เก้าเจ็ดผุนเพิ่น
เพิ่นเก่ง เพิ่นเก่งหลาย
สูงเนาะ
เก่งงาน
มันเป็นผู้ขายพร้อมเนี่ยลูกให้พี่ไส้เพิ่นถือที่บ้านนี่
เออ
อืม
เออลงให้พี่ไส้ถือเจ้าของบ่ได้อีหยังว่าซั่น
บ่ก็ที่เสียเส้นเป็นที่อันผู้นายหญิงหน่อยที่หน้าคาเฟ่ไปสิว่าไปกินดอกประเทศลาวท่าน
เออ โอ้
ห่วยกูก็อยากไปแล้วคืนรถเบนซ์มันตั้งกันที่ไปว่าท่านบ่รู้จักฮอดมันที่หนึ่งมื้อนั่น
โอ้
ไปฮอดประเทศลาวไปตื้นเหล่าลาวน้ำเขาบ่นี่เขาอันนั้นไม่ซี่มันนี่ไม่ซี่มันเกิน
พูดพูดไป
บัดนี้มีผู้รู้จักกำนันเตอร์กำนันพี่บุญ
ค่ะ
ครับ
หมู่เล่าหั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วไปคือกันไปพ่ออยู่งาน เราก็เลยถามว่าเลขกุดแห่เป็นไดท่านว่านั่นงวดนี่ห้วยได้อยู่ดีอาจารย์ตุ้งแล้วว่า
อืม
สองเก้าเกตว่าท่านกับเก้าหนึ่งล่างว่าท่านดอก เขาเจ้าก็พักกันห่มซื้อวินวันวันเจ้าของกับบ่รู้เรื่องคือกันมัน
ครับโอ้แสดงว่าประเทศลาวนี่
ไม่
คือเครื่องประเทศเป็นตัวนี้เนาะ
ไม่เขาจะว่าหญิงหน่อยว่าไปบอกเรียกอยู่ประเทศลาวไปเอาบัญชีมาเด้อบอกให้เรียกบัญชีฮะเขาสิโอนมาให้ว่าท่านเงินมา
อ่า
เอาตัวขึ้นมาหรอบ่หมอ
เขาเจ้าก็สิถือหลายอยู่ตัวมันจังไดก็บ่รู้ล่ะ
ครับ
โอ้คือคักคือเคลื่อนมาอีกแล้ว
คึกคักอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล
อ้าว้
ว
เป็นลังมาจังไดนี่
คึกคักแล้วบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
จอดก็นอรถนี่
อืม
มันบ่ทันมีหยังเด้อ
ม้วนแล้วพี่น้องม้วนแล้ว
ม่วนแล้วคึกคักแล้ว
โอ้
อ่า
หมานมีแต่ผู้โชคดีได้ดีเนาะ
อาจารย์ต้องเล่าจังนั้นงวดหน้าจะมาล้างป้ายแดงแล้ว อันนี้มันรถอันนี้จะล้างพอมันสกปรกแล้วรถเขา ล้างก็บ่คุ้มค่า อะไร เอากินน้ำหิวน้ำอยู่นี่
ไปได้ไหนงวดนี้นะ
โอ้ยถูกแม่ทำไม่ได้หรอก โอ้ยป่านนี้จังเห็นหนวดเนาะ เฮ็ดหยังเขาคือเราจะโดนแล้ว
เอายายนอดกับแล้วเขาแล้วว่า
สมมติ
อันนี้กา
อีพ่อจะเพิ่มเปิดสม
โอ้ยเนี่ย
ฮะ
มากบ่เลขตัวนี้
เอามาจากไทยเอียกบ่เนี่ย
ทะเบียนรถคันนี้นี่เดี๋ยวนี้คันที่ไปเอานี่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 
โอ้โห
ทางนานี่
เอาพ่อกับพ่อท่านเบิ่ง
นานี่ไหม
อ้าวสามเจ็ดก็เลขดีนี่หน้าสามเจ็ด
ก็ไปเอามาคักๆก็สิบ่มักอยู่บ่
ไปเบิ่งดากมันแม่นั่นน่ะ
ท้ายแปดหก มันเคยมาอยู่เลขคู่นี่
นั่นน่ะ
พ่อจำได้สามเจ็ดนี่
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
เคยถืออยู่กุฏแฮนี่ละสามเจ็ดแปดหกกะ
นั่น
แปดหกมันเป็นเก้าหก
ครับเอาเปลี่ยนไหมพี่น้องเบิ่งในบ้านนี้บ่
เปลี่ยนเปลี่ยนยก
นี่บ่นี่บ่รถคันนี้บ่ที่พาหลวงพี่โต้งไปเอา
เอา ถูกต้องแต่ว่าจะเฝ้ามั่นใจตรงนี้ถ้าหลวงพี่โต้ง
ถูกต้อง
เอาว่าไป
ครับ
ที่ทำพิธีพิธีไง
วันที่ใดพ่อ
เชิญชวนญาติโยม
เอ่อวันวันที่ศีลหน้านี่ไหมวันที่
ที่สิบ สิบสองสิบสอง
สอง
ยังจะเรียนวันที่สอง
สิบสอง
ที่ทำพิธีไง
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เบิ้งเบิ้งตรงนี้ก็จะเฝ้ามั่นใจต้องรออาจารย์โต้งผู้เดียว
ครับ ครับผม
ที่ชี้ขาดชะตากรรมพวก เอฟซีพวก
ครับ
เซียนมักด้วยเนี่ย
ครับเอาจับไปหันละ
ได้ล้น เงินกำลังจะไหลเข้ามาวัดโกแท้เดี๋ยวนี้
ครับ
พ่อจะได้ใส่สูตรผูกเล็กไทยเลยเป็นกรรมการการเงินนับเงินนับ
สีดัง
ครับ
แบงค์จดจดจด เออแต่รอสักครู่
กลับมาอีกครั้งดังกว่าเก่า
กลับไม่ข้างดังกว่าเก่าใจเย็นๆพวก
ครับ สามปีก่อนนี่
เอฟซี จะรวยทั่วหน้า
สามปี พ่อสามปีก่อนนี่เชียงนับเงินตายสาม
ตายครับ
บาดนี้ปีนี้สิให้ตายจะเครื่อง
เอาตายเบิดเลยธนาคารกรุงไทยกสิกรให้นะเคียงนับเงินตายอยู่นี่มันมันนับเงินบ่ไหว
ครับ
ถ้าเบิ้งใจเย็นๆเคยทำมาแล้วสามสิบสี่สิบล้านบ่แม่นคุยดอกจ้า
ครับ ครับ
แมนแมน
จ้า
อืมของจริงเด้อพี่น้อง
อีหลีแมนอีหลี
เฮฮากับบ่ทันรวยจริงดอกแต่กี้บ่ทันมีรถปิกอัพดอก
ครับแมนสาธุสาธุ
บุญพลามาจากบ้านดุงกับขี่มอเตอร์ไซค์มานอนอยู่วัดกุดแห่น้ำกัน
แมนครับผมขี่ซาเล้งไม่หลี
บัดนี้มีรถปิกอัพเบิดผู้นี้ก็ขับออกรถเก๋งป้ายแดงมาใหม่ๆพ่อว่าจะไปล่างล้อเดี๋ยวนี้
แมน แมน เออ
เอฟ ซี หน้าไหมนี่เขาก็ได้ซื้อรถเก๋งนี่
ครับแมนแมน
พ่อก็ไปซื้อขากล้องว่ามันจะเป็น เอฟ ซี มันเฒ่าแล้วมันไปบ่ไร ว่าจะไปฮอดบ้านลุงพ้นมันน่ะซื้อขากล้องมันสามขาพุ่น
โอ้ยบ่ต้องไปดอกลุงพ่นเอาอยู่นี่ก็พอแล้วเงิน
โทรศัพท์สามเคียง
อายุกุดแห่นี่ล่ะพ่อไปนี่
เอาอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ละมันยังบ่ได้ขับรถไปไกล
อืม อืม
เอาอยู่วัดกุดแห่กัน จังเสียพ่อเราเสียจานต้องรถ
ครับ
เติมน้ำบ่เอา
นะ
เติมน้ำบ่
น้ำน้ำบ่ไหลข้อแห้งกินน้ำน้ำว่ามันเรา
น้ำน้ำน้ำ เออ กินน้ำเออกินน้ำ
โอ้ปู
เออกลางว่า
เออ
ก็จะสังเกตการ
ดอก
เอาพี่น้องเอ้ย
ให้มันเนาะ
ไอ้ว่าหยังดอก
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
คุณพ่อเราคอแห้งแล้ว
บ่มัน
อืม
อืม
มันมันบ่มันติดเรามันเราติด
อันนี้เลขทะเบียนรถแม่นบ่ ทะเบียนรถเด้
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ทะเบียน
อค่ะ
มั่นใจได้ที่เฮ้ยอย่าเฝ้าตรงนี้นะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นรถนี่มันบ่ขังดอกอาจจะบ่ขังหรือขังก็บ่รู้ละ
ครับ ครับ
มันเป็นรถเก่า
ครับเก่าว่าเป็นหยัง
เพิ่นถวายมาซื่อๆนี่เพิ่นไหนมานี่มัน
ครับ
ถ้าเบิ่งป้ายแดงเขาก็จะต้อง
โอ้ครับ
เราสิบ่ซื้อคันละถือดอกประมาณล้านปลายเนี่ยล้านห้าล้านหกนี่แหละ
ครับ
สิเป็นไปกิโลคือ
โอ้ยก็ได้ป้ายแดงก็เรียนแล้ว
อีหยังกับบ่รู้ล่ะ เราที่ออกป้ายแดงถามาล่างสี่ล้อยันต้อง
สิได้ฮอดสิบ ครับสิได้ฮอดสิบขั้นพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
งวดหน้านี่ละ หืม
สิได้ฮอดสิบขั้น
เอาแม่เพิ่นถืออยุด
งวดสิมาเนี่ย